ปี 2025 โดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในรอบนี้เขาไม่ได้มาแบบธรรมดาด้วย มาพร้อมกับภาษีของเขาเอง ภาษีที่ทำทั่วโลกปั่นป่วน ตลาดหุ้นคริปโตปั่นป่วน ทุกคนปั่นป่วนหมดเลย ผมนะครับจะพาทุกคนมาเจาะลึกกับภาษีทรัมป์ในวันนี้ว่าเป็นมายังไง และเราไปผ่านแนวคิดกันนะครับว่าทรัมป์คิดอะไรอยู่ถึงทำแบบนี้ รวมถึงผลกระทบต่อทั่วโลก ต่อประเทศไทยและอเมริกาด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องที่เป็นหัวข้อข่าวใหญ่ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา นั่นก็คือภาษีของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเอง ขั้นแรกเลยนะครับ ภาษีทรัมป์เนี่ยจริงๆแล้วมันคือภาษีประเภทหนึ่งนะครับ ที่มีภาษาไทยว่าภาษีศุลกากร หรือเรียกง่ายๆคือภาษีการค้านะครับ ในภาษาอังกฤษคือคำว่า tariff นั่นเอง คำนี้นะครับหมายถึงภาษีที่จัดเก็บจากสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศครับ พูดง่ายๆคือสินค้าชนิดไหนที่นำเข้ามาจากเมืองนอก ไม่ได้ผลิตในประเทศเราเองเนี่ยจะถูกเก็บภาษีถ้าเกิดเราตั้งไว้นะครับ เช่น สินค้าทางการเกษตรไทยเราถ้าซื้อขายในประเทศอาจจะไม่มีภาษีตัวนี้นะครับ แต่ถ้านำเข้ามาจากอเมริกา สมมติอเมริกาส่งมาขายที่ไทยเรา100แล้วเราบอกว่าเราเก็บภาษีการค้า 10% นั่นหมายความว่าสินค้าชนิดนั้นนะครับจะถูกเก็บภาษี 10 บาท ก็คือ 10% ของ100นั่นเอง แล้วมันก็มีอยู่ 2 ทางเลือกสำหรับคนที่ ส่งออกมาจากอเมริกานะครับ ว่าจะลดต้นทุนเพื่อที่จะทำให้ราคาสินค้ามัน 100 เท่าเดิม หรือผลักภาระไปที่ผู้บริโภคด้วยการบวกราคาสินค้าเป็น 110 บาทเลย เดาได้ไม่ยากเลยนะครับว่าบริษัทส่วนใหญ่ใช้วิธีไหน แน่นอนว่าผลักภาระ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาสินค้าเกษตรนะครับ ถ้าเป็นของไทยเราเองจะไม่โดนภาษี จะขายได้ราคาต่ำกว่า ส่วนถ้าเป็นของอเมริกานำเข้ามา จะขายในราคา 110 บาท หลังจากรวมภาษีการค้าแล้ว อันนี้คือตัวอย่างนะครับของการเก็บภาษีการค้า แล้วถามว่า เอ้าแล้วทรัมป์จะเก็บภาษีการค้าทั่วโลกไปเพื่ออะไร คำตอบง่ายๆเลยนะครับ Make America Great Again นโยบายหาเสียงของทรัมป์ที่จะบอกว่าจะพาอเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งของแผนที่จะพาอเมริกากลับมายิ่งใหญ่ ก็คือการขึ้นภาษีการค้านั่นเอง โดยทรัมป์นะครับให้เหตุผลว่าประเทศอื่นได้เปรียบอเมริกาเกินไปแล้ว ประเทศอื่นได้ดุลการค้าจากอเมริกา ไม่มีใครขาดดุลเลย เพราะฉะนั้นอเมริกันจะเอาคืนบ้างครับ ในเมื่อพูดถึงตรงนี้แล้วเราจะได้ยินคำศัพท์คำหนึ่งก็คือคำว่าดุลการค้า ผมจะมาอธิบายความหมายของมันก่อนนะครับ จะได้เข้าใจกันมากขึ้น ดุลการค้าเนี่ยคือการเปรียบเทียบกันระหว่างสินค้าที่นำเข้ากับสินค้าที่ส่งออกของประเทศประเทศหนึ่ง ซึ่งดุลการค้านะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ ได้ดุลกับขาดดุล ถ้าแบบเท่ากันเป็นไปได้ยากครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเรานะครับ ส่งออกสินค้าไปที่ประเทศอเมริกา มากกว่านำเข้าสินค้าจากประเทศอเมริกา แบบนี้นะครับ ก็คือส่งออกมากกว่านำเข้า แสดงว่าเราได้ดุลการค้าครับ ภาษาอังกฤษคือ trade surplus พูดง่ายๆคือเราได้กำไรนะครับ เพราะว่าเราส่งออกไปขายมากกว่านำสินค้าเข้ามา อีกตัวอย่างหนึ่งง่ายๆเหมือนกันนะครับ ประเทศไทยเรานะครับ นำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมากกว่าประเทศไทยเรา ส่งออกสินค้าไปประเทศจีน แสดงว่าเราขาดดุลการค้า หรือเรียกว่า trade deficit ในภาษาอังกฤษนะครับ พูดง่ายๆก็คือเรานำเข้าจากเขา มามากกว่าที่จะส่งออกไปขาย เราขาดทุนนั่นเอง และนี่ก็คือนิยามของดุลการค้าง่ายๆนะครับ เมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะเข้าใจทรัมป์ว่าทำไมทรัมป์ต้องทำแบบนี้นะครับ ข้อแรกเลยคือ เพื่อทำให้ดุลการค้าของอเมริกากลับมาได้ดุล ประเทศไหนขาดดุล ทรัมป์ขึ้นภาษีหมด ซึ่งพูดตรงๆนะครับ ทั่วทั้งโลกนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็ได้ดุลการค้าจากอเมริกาหมด เพราะฉะนั้นโดนกันทั่วหน้านะครับ โดยเฉพาะจีนจะโดนหนักหน่อย เพราะทรัมป์ตั้งใจจะเล่นงานจีนโดยเฉพาะ ข้อที่2เลยนะครับ ทรัมป์ต้องการให้สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยมีค่ามากที่สุดเหมือนกับที่มันผ่านมา เพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยถูกสกุลเงินหยวนของจีนท้าชิงมากยิ่งขึ้นครับ ทรัมป์ได้วางแผนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ที่จะให้ทุกคนบนโลกเนี่ยเข้ามาพูดคุยเพื่อที่จะยอมศิโรราบให้กับเขาเพื่อที่จะให้เงินดอลลาร์นะครับยังคงเป็นที่1ต่อไป ซึ่งแผนการนี้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับเขาเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่า Mar-a-Lago Accord ครับ Mar-a-Lago Accord คืออะไร ถ้าจะอธิบายให้ฟังต้องย้อนกลับไปในปี 1985 ก่อนครับ เพราะว่าในปีนั้นเกิดสิ่งที่เรียกว่า Plaza Accord ขึ้น Plaza Accord คืออะไร Plaza Accord คือการที่ประเทศในกลุ่ม G5 นะครับ ซึ่งปัจจุบันคือ G7 นั่นแหละ มาประชุมกันแล้วก็ทำข้อตกลงขึ้นมา ข้อตกลงนี้นะครับ มีสาระสำคัญเลยคืออเมริกาบอกว่าเนี่ยตอนนั้นนะครับอเมริกากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาก็คือถูก2ประเทศคู่ค้าในกลุ่ม G5 นั่นแหละ เข้ามาตีตลาดอเมริกาหนักหน่วงมาก นั่นก็คือเยอรมันตะวันตก ตอนนั้นเยอรมันยังไม่ได้รวมชาตินะครับ ก็มีชาติหนึ่งเลยคือญี่ปุ่น โดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหสินค้าเทคโนโลยีนะครับทั้งชิปทั้งอะไรเนี่ยล้นทะลักในอเมริกามากเพราะราคาถูก ในตอนนั้นนะครับเมื่อมีการประชุม G5 เกิดขึ้น อเมริกาก็เลยบอกว่าเนี่ยมาเลยทำข้อตกลงเลย you know นะครับ I number one เพราะฉะนั้น you ต้องทำตาม I เรานะครับจะลดค่าเงินดอลลาร์ให้อ่อนลง แล้วไอ้2ประเทศเนี่ยเยอรมันกับญี่ปุ่น ต้องแข่งค่าเงิน แล้วทำให้มันเกิดในทันทีด้วย เท่านั้นแหละครับหลังจากที่เซ็นสัญญากันเสร็จ 2 ประเทศนี้ก็ประสบปัญหาทันที โชคดีหน่อยนะครับที่เยอรมันเนี่ยเอาตัวรอดได้ จากนโยบายภาครัฐรวมถึงภาคประชาชนที่ให้ความร่วมมือนะครับ แต่ตัดกลับไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยดูเหมือนว่าประชาชนเลือกที่จะเก็งกำไรนะครับกับเรื่องนี้ซะมากกว่าที่จะกลัวทำให้ในเวลาต่อมาเกิดฟองสบู่และก็เกิดปัญหาเศรษฐกิจ หรือที่เรียกว่าทศวรรษที่หายไปของญี่ปุ่นนั่นเองครับ ซึ่งเป็นผลมาจาก Plaza Accord หรือข้อตกลงฉบับนี้นั่นแหละครับ ในตอนนั้นนะครับ อเมริกาเมื่อลดค่าเงินอ่อนลง ดอลลาร์อ่อนลง แสดงว่าการส่งออกมีมากขึ้น อเมริกาเลยได้ดุลการค้ากลับคืนมา ได้กำไรมากยิ่งขึ้นครับ แต่กลับไปที่ญี่ปุ่นนะครับ เมื่อประเทศตอนนั้นกำลังแย่ สิ่งเดียวที่จะทำได้ที่จะแข่งกับอเมริกาได้ ก็คือต้องลดต้นทุนครับ ถ้าถามว่าจะลดต้นทุนยังไงล่ะ ง่ายๆเลย ย้ายฐานการผลิตครับ ออกจากแผ่นดินแม่ญี่ปุ่น ออกมายังประเทศข้างนอกครับ ประเทศที่ได้อานิสงส์จากการกระทำของญี่ปุ่นในรอบนี้ ก็คือโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา ไทยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ทำให้ในช่วงนั้นนะครับ เกิดสิ่งที่เรียกว่านิคม Eastern Seaboard ขึ้นในภาคตะวันออก ญี่ปุ่นย้ายฐานการผลิต โดยเฉพาะในส่วนของชิ้นส่วนรถยนต์ประกอบรถยนต์นะครับมาที่ไทย เป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียนะครับ ผลิตประกอบรถยนต์ส่งออกไปอันดับต้นๆของโลกเลย ไทยเราได้อานิสงส์ทางอ้อมจาก Plaza Accord ในปี 1985 40 ปีต่อมานะครับ 2025 Mar-a-Lago Accord กำลังจะมา ถ้าถามว่าทำไมต้องเรียกว่า Mar-a-Lago Mar-a-Lago นะครับ มันคือชื่อที่พักส่วนตัวของทรัมป์ในรัฐฟลอริดา การเรียก Mar-a-Lago Accord เนี่ยเพื่อที่จะเอาไปล้อเลียนกับ Plaza Accord นะครับ เพราะอเมริกาพยายามทำแบบเดียวกันเลยก็คือ ลดค่าเงินดอลลาร์ แล้วก็ทำให้ค่าอื่นๆ แข็งค่ามากขึ้น แต่มันต่างกันยังไง ต่างกัน 2 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือในปี 1985 เนี่ย อเมริกาตกลงกับแค่ 2 ประเทศ คือเยอรมันตะวันตกกับญี่ปุ่น แต่ในปัจจุบัน 2025 อเมริกานะครับทำแบบนี้กับทั่วโลกเลย กับข้อที่ 2 เลยคือ ต้องเข้าใจนะครับว่า supply chain ในตอนนั้นเนี่ย supply chain คืออะไร supply chain คือห่วงโซ่อุปทานนะครับ ก็คือเวลาเราจะผลิตอะไรอย่างนึงเนี่ย ตั้งแต่ต้นน้ำนะครับ คือหาวัตถุดิบมาผลิตประกอบแล้วก็ส่งออกเนี่ย อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยคือเขาเรียกว่า supply chain นะครับ ในตอนนั้นนะครับ มันอาจจะยังคงอยู่ในประเทศประเทศเดียว ก็คือพูดง่ายๆทำตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำในชาติเดียว แต่ในตอนนี้นะครับ ด้วยความที่โลกมันเชื่อมต่อกันได้แล้ว supply chain จะไม่ได้สิ้นสุดแค่ประเทศประเทศเดียว แต่เชื่อมโยงกันทั่วโลก เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้เนี่ยมันกระทบ supply chain ทั่วโลกเลย ระส่ำกันหมดเลยครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผลจากการทำ Mar-a-Lago Accord ของทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่ออเมริกามากเท่า Plaza Accord ในปี 1985 เนื่องด้วยบริบทโลกที่ต่างกันไปนะครับ แต่ดูเหมือนว่าทรัมป์จะไม่คิดอย่างนั้น และทรัมป์ยังคิดว่าผลลัพธ์มันจะเหมือนเมื่อ 40 ปีที่แล้วครับ และข้อสุดท้ายเลยนะครับ ทรัมป์มีความต้องการที่จะให้บริษัทในอเมริกาย้ายฐานการผลิตที่อยู่ในเอเชีย อยู่ในประเทศอื่นนอกเหนือจากอเมริกาเนี่ยย้ายกลับเข้ามาตั้งในอเมริกาครับ ในเมื่อคุณนะครับย้ายออกไปเพราะค่าแรงถูก ผมก็เลยขึ้นภาษีซะเลยนะครับ พวกคุณจะได้ย้ายกลับเข้ามาในประเทศเรา อเมริกาทำอเมริกาใช้ อเมริกาเจริญ เอ๊ะ ประโยคคุ้นๆนะ ทรัมป์กะจะดึงดูดนะครับบริษัทต่างๆ โดยเฉพาะบริษัท tech นะครับบริษัทที่ผลิตชิปเนี่ย ย้ายฐานการผลิตออกไปหมดทรัมป์ต้องการให้กลับมา แต่มันก็ไม่ได้ง่าย ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับว่า แผนย้ายการผลิตเนี่ยมันจะสำเร็จไหมที่ทรัมป์บีบแบบนี้เนี่ย ในเมื่อเราพูดถึงนะครับจุดที่ทรัมป์มองว่าอเมริกาจะได้ประโยชน์มาแล้ว เราจะมาดู จุดที่อันตรายบ้างนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 95 ปีที่แล้ว ในปี 1930 เกิดเหตุการณ์นะครับตลาดหุ้น Wall Street Corner แตกพูดง่ายๆคือตลาดหุ้นพังนั่นเอง ซึ่งเป็นผลมาจากการ panic นะครับขายหุ้นเพราะกลัวภาษีการค้าที่อเมริกาจะออกมา ทำให้เกิด Great Depression ขึ้น ถ้าถามว่าทำไมตอนนั้นอเมริกาต้องออกภาษีกีดกันทางการค้าหรือ Tariff ก็เพราะว่าเศรษฐกิจนะครับในยุโรปตอนนั้นร้อนแรง เพราะมีการอัดฉีดเงินจากอเมริกาเข้าไปหลังสงครามโลกครั้งที่1นะครับ บวกกับอเมริกาตอนนั้นเนี่ยเกิดฟองสบู่เกิดขึ้นจากภาวะเงินเฟ้อรวมถึงการเก็งกำไรจากหุ้นนะครับที่มันไม่สมควรจะเก็งกำไรครับก็คือกู้เงินจากธนาคารมาเก็งกำไรนั่นเองทำให้ในที่สุดนะครับฟองสบู่ก็แตกและเกิดเป็น Great Depression เลย รวมถึงเกิดสงครามทางการค้าอีกด้วย สงครามทางการค้าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ Great Depression นะครับ และนำไปสู่ต้นเหตุของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1939 จะเห็นได้ว่าเครื่องมือนะครับการเก็บภาษีเนี่ยไม่ได้มีผลดีเสมอไป และมันส่งผลเสียด้วย และมันเป็นจุดอันตรายมากๆเลยนะครับที่อาจจะนำไปสู่สงครามทางการค้า และอาจจะนำไปสู่สงครามใหญ่อีกครั้งหนึ่ง แต่โชคดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือในตอนนี้เนี่ยทุกประเทศนะครับไม่ได้เล่นสงครามการค้ากับอเมริกา แต่เลือกที่จะเจรจา เพราะทุกคนเรียนรู้แล้วนะครับว่าถ้าตอบโต้ไปเนี่ยโลกวุ่นวายยิ่งกว่าเดิมแน่นอน ทีนี้นะครับเราจะมาดูผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก อเมริกาและไทย เริ่มจากเศรษฐกิจโลกก่อนเลยนะครับ ทั่วโลกเนี่ยวุ่นวายแน่นอนนะครับและหลายประเทศเริ่มที่จะ มีการนำเข้าส่งออกสต็อกของกันมากขึ้นนะครับ เผื่อว่าภาษีประกาศใช้จริงๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีการนำเข้าส่งออกกันเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะต้นทุนเพิ่ม รวมถึงตลาดหุ้น ตลาดคริปโตทองคำพวกนี้ ก็ผันผวน เนื่องจากเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนจากภาษีครั้งนี้นะครับ ในส่วนของอเมริกันชนเองซวยเหมือนกันครับ ในเมื่อภาษีนำเข้าเนี่ยเขาเก็บสินค้าที่นำเข้าจากประเทศเกือบทั่วโลกเลย เพราะฉะนั้นสินค้าอุปโภคบริโภคในอเมริกาเนี่ยจะราคาสูงขึ้นนะครับทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ แต่เกิดภาวะเงินเฟ้อราคาสูงขึ้น ค่าแรงกลับเท่าเดิมครับ สิ่งนี้เนี่ยทำให้อเมริกากำลังจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า stagflation หรือพูดง่ายๆคือเศรษฐกิจฝืดเคืองนั่นเอง มันอาจจะกินเวลายาวนานหลายปีเลยนะครับ พูดง่ายๆเลยคือเศรษฐกิจอเมริกาอาจจะแย่ไปอีกหลายปี และสุดท้ายนะครับผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ ผมจะแบ่งเป็น3ประเด็นหลักๆ เลย อย่างแรกเลยคือ บริษัทที่ส่งออกนะครับ ตามอินโฟกราฟิกเลยเราจะเห็นว่าเราเนี่ยส่งออกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มากเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือชิ้นส่วนรถยนต์ บริษัทต่างๆนะครับที่เน้นการส่งออกโดยเฉพาะเน้นการส่งออกไปที่อเมริกา ต้นทุนจะสูงขึ้นจากภาษีนี้อย่างแน่นอน และในระยะยาวครับอาจจะทำให้บริษัททำกำไรได้น้อยลง และอาจจะเกิดการ lay off หรือเลิกจ้างพนักงานก็ได้ ข้อที่ 2 เลยนะครับ ภาษีเนี่ยโดนที่จีนหนักมากถึง 55% เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนนะครับเป็นคู่ค้ารายต้นๆของอเมริกา ในเมื่อจีนนะครับถ้าส่งสินค้าไปอเมริกาแล้วโดนภาษีเยอะขนาดนี้ สินค้ามันจะล้นสต็อกแน่นอน เพราะคนอเมริกาก็ไม่มีตังค์ซื้อใช่ไหมล่ะครับ ในเมื่อของแพงขึ้นค่าแรงเท่าเดิม จีน จะมีสินค้าสต็อกมากขึ้น และเมื่อสต็อกสินค้ามากขึ้น สิ่งเดียวที่จีนจะทำได้ก็คือ จีนจะต้องระบายสินค้าออกมาครับ และก็เป็นข้อดีที่ทุกคนอาจจะไม่อยากได้ยินเท่าไหร่ ก็คือสินค้าจีนอาจจะทะลักเข้ามาที่ไทย เพื่อที่จะล้างสต็อกของที่ค้างจากจีน สินค้าจีนที่ระบาดในไทยหนักอยู่แล้วนะครับ อาจจะเข้ามายิ่งกว่าเดิมอีก ซึ่งเป็นผลกระทบชิ่งมาจากภาษีทรัมป์นะครับ และข้อสุดท้ายเลยนะครับ ข้อ 3 เลย การลงทุนของบริษัทเอกชนต่างชาติเนี่ย ที่ตั้งตารอจะมาลงทุนที่ไทย อาจจะชะลอแผนออกไปก่อน หรืออาจจะไม่มาลงทุนแล้วก็ได้ครับ ในเมื่อไทยเราโดนภาษีจากอเมริกาสูงขนาดนี้ แล้วไทยเราส่งออกไปที่อเมริกาเป็นอันดับต้นๆทำให้บริษัทอาจจะเห็นว่าไม่น่าจะคุ้มในการลงทุนแล้วนะครับ อาจจะเลือกประเทศอื่นที่ได้ภาษีอเมริกาต่ำกว่าเรา หรืออาจจะ คงฐานการผลิตไว้ในอเมริกาเองเลย ซึ่งตรงนี้นะครับก็ทำให้ไทยเราพลาดโอกาสการลงทุนใหม่ๆจากต่างชาติ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือผลกระทบนะครับรวมไปถึงไล่ยาวมาตั้งแต่ที่มาที่ไปแนวคิดของทรัมป์จุดอันตราย ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในภาษีทรัมป์มากยิ่งขึ้น และเราก็จะได้ระวังตัวเองกันมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่เลย และในวันที่ผมอัดวิดีโอนี้อยู่นะครับวันที่ 18 กรกฎาคม ทีมไทยแลนด์ของเรายังคงเจรจาภาษีทรัมป์ให้มันลดลงจาก 36% ไม่ได้ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทีมไทยแลนด์จะทำสำเร็จครับ ขอให้กำลังใจ ลดมาได้อย่างน้อย 10-20% ก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ลดเลย เพื่อที่จะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อบริษัทหรือผู้ประกอบการในไทย โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับ ยิ่งราคาพืชผลในปัจจุบันตกต่ำอยู่แล้วนะครับ หวังว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้ รวมถึงปัญหาภาษีทรัมป์ด้วย หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ แต่ขอบอกไว้อย่างหนึ่งว่าคลิปต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเงินอย่างแน่นอน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรต้องกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ